ไปดูเรื่องของบรรยากาศของการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลตรุษจีนกันหน่อย วันนี้วันไหว้นะคะ หลายพื้นที่ก็เริ่มมีการตั้งโต๊ะไหว้กันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ บางพื้นที่ไหว้ตั้งแต่ตอนกลางคืน มาจนถึงเช้าวันนี้เลย แล้วก็เชื่อว่าตลอดทั้งวันตามศาลเจ้าต่างๆ ก็จะเต็มไปด้วยคนที่ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าตามที่นับถือด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือบรรยากาศที่ปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์
ครับ
ทุกคนก็จะสวมใส่ชุดที่เรียกว่าสีสันสดใสค่ะ แล้วก็มีชุดแดงมาตั้งโต๊ะกันไหว้เจ้าที่หน้าบ้าน แล้วก็ที่ร้านค้าของตัวเองตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะ ก็เลยทำให้พื้นที่ในเขตเศรษฐกิจเทศบาลนครนครสวรรค์เป็นไปด้วยความคึกคักค่ะ ตามความเชื่อนะคะคุณรีม
ครับ
บอกว่าวันนี้เป็นวันที่เทพเจ้าจะเสด็จลงมาจากสวรรค์โดนบันดาลให้ผู้ที่กราบไหว้มีความสุขเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวตลอดทั้งปีค่ะ ก็ต้องเตรียมของกันเลยนะคะ ไปไหว้เจ้าในที่ที่เรานับถือกัน ซึ่งก็มีชาวไทยเชื้อสายจีนที่นำเครื่องเซ่นไหว้มาสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสถานที่ที่เรียกว่าหนาแน่นเลยค่ะ ต้องไปที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ หน้าผา เจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทับทิม ซึ่งถือว่าเป็นศาลเจ้าหลักของชาวปากน้ำโพ หลายคนบอกว่านอกจากจะขอให้กิจการรุ่งเรืองให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขแล้วนะคะ ยังได้ขอให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววันด้วยค่ะ โดยเมื่อคืนนี้นะคะ บรรดาชาวไทยเชื้อสายจีนและนักท่องเที่ยว ก็ไปเที่ยวกันโอ้โหนี่หนาแน่นเลยค่ะ
โอ้เพราะตอนนี้ที่จังหวัดนครสวรรค์เขามีงานอยู่ไง
ค่ะ
107 ปีนะครับผมที่จังหวัดนครสวรรค์เรียกว่าจัดอย่างยิ่งใหญ่เลย
ใช่ แล้วก็บริเวณนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ตอนกลางคืนก็จะมีการรวมพลังของกลุ่มชาวไทยเชื้อสายจีนเขามีถึง 5 กลุ่มเลยนะ
ครับ
มีฮักกา มีกวางอุ้ยเยอะมากค่ะดิฉันจำไม่ได้นะ แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เขาบอกรวมเชื้อสายมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ
ครับ
ก็จัดงานเฉลิมฉลองนะคะ แล้วก็จะมีการแสดงอุปรากรจีนค่ะ
ครับ
แล้วก็แสงสีเสียงทุกวันนะคะ บริเวณต้นน้ำเจ้าพระยาค่ะ เทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพก็จะจัดฉลองกันไปจนถึงวันที่ 26 มกราคมค่ะ
ส่วนที่ศาลเจ้าปุงเถ่ากงนะครับย่านการค้าในตลาดต้นลำไยที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่ถือว่าเป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีอายุมากถึง149 ปีนะครับตั้งแต่เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเลยนะครับมีชาวไทยเชื้อสายจีนก็พาลูกหลานนะครับนำเครื่องเซ่นไหว้มาสักการะขอพรเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อขอให้ปีนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็กิจการการค้ารุ่งเรืองกันตลอดทั้งปีก็อย่างที่บอกไปดูภาพฮะ บรรยากาศคึกคักเรียกว่าตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้าวันนี้เลยนะฮะโดยศาลเจ้าที่นี่ก็มีการประดับตกแต่งนะครับ ไฟอย่างสวยงามและที่สำคัญห้ามจุดธูปด้านในด้วยแล้วก็ห้ามเผาพวกกระดาษเงินกระดาษทองเพื่อเป็นการลดฝุ่นนะครับเพื่อป้องกันการเกิด PM 2.5 ด้วยนะครับผมนอกจากนี้พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนก็ยังพากันมาแก้ปีชงตามความเชื่อด้วยเพื่อให้เกิดความสบายใจด้วยโดยในปีนี้นะครับใครที่ มีความเชื่อในเรื่องนี้นะอย่างคนที่เกิดปีระกาเนี่ยเขาจะชง
ค่ะ
100% ปีเถาะปีนี้ปีกระต่าย
อ๋อ ค่ะ
75% ปีมะเมียนะครับก็ 50% แล้วก็ปีชวดอีก 25% ด้วยกันนะครับ
ค่ะลงใต้ไปที่จังหวัดตรังค่ะคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายจีนก็มีเยอะเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวด้วยที่ลงใต้ไปที่จังหวัดตรังส่วนใหญ่สวมใส่เสื้อผ้าสีแดงนำอาหารคาวหวานค่ะพูดถึงจังหวัดตรังแล้วก็ต้องนึกถึงหมูย่างเมืองตรังแล้วก็มีขนมเค้กเมืองตรังด้วยผลไม้มงคลกระดาษเงินกระดาษทองค่ะมาไหว้ขอพรที่ศาลเจ้าท่ามกงเยี่ยถือว่าเป็นศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองตรังค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลเทศกาลตรุษจีนเจ้าหน้าที่ประจำศาลเนี่ยบอกว่าปีนี้บรรยากาศคึกคักกว่าปีที่แล้วนะคะซึ่งชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยก็เริ่มเข้ามาไหว้ขอพรกันตั้งแต่ตีหนึ่งเลยแล้วก็คาดว่าวันนี้นะคะก็จะมากันตลอดทั้งวันส่วนใหญ่ก็คือมาด้วยหมูย่างค่ะอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดตรังเลยนะคะตามความเชื่อค่ะคุณผู้ชมก็เชื่อว่าจะทำให้การที่ไปไหว้สักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองมีโชคลาภและเมื่อประสบผลที่ได้แล้วก็จะนำหมูย่างนี่หมูย่างนะคะของเมืองตรังมาแก้บนแต่ว่าบางคนก็มีทั้งเป็ดมีทั้งไก่มีผลไม้มงคลอย่างส้มอย่างนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะเราก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านนะคะได้สมความปรารถนามุ่งมั่นตั้งใจด้วยนะคะ
ครับ ครับผม